บ่เจ้าวินบ่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าซั่น <laughs> ระวังหาไว้ เอาละฮะนี่ เจ้าฟัง เจ้าฟังทางหลายอย่าปากฟัง เจ้าฟังทางหลายอย่าปากสิเว้ายังความอยาก มนุษย์คนเฮายากบ่มียามเศร้ายามหยุดยามหย่อน ซุมผู้เฒ่าแม่นเกิดก่อนอยากห่างอยากมีอยากให้ลูกได้ดีเกินพ่อเกินแม่ อยากให้เป็นแม่นเฒ่าแก่ขะลงเลื่อยลงสี อยากให้เป็นแม่นเศรษฐีมีเงินหลายโกด อยากให้มีหลายโพด มีหน้ามีตา อยากไปให้มีนักกะร้อยไร่พันไร่ ซุมเด็กน้อยแม่นเกิดใหม่อยากอยู่อยากกิน อยากมีทรัพย์มีสินซื้อของมาเล่น คิดอยากเห็นเด้อ คิดอยากรู้ ลองดูลองผ่าน คิดอยากหวานอยากส้มเค็มเปรี้ยวและขม อยากชมอยากดูทุกอย่าง ทุกอย่างอยากลองอยากเล่น อยากเห็นอยากดูอยากชิม อยากเล่นให้เต็มสติม อยากหวังได้ชิมให้มันแน่นอน แน่นอนทุกวาทุกตอน อยากเรียนอยากรู้ อยากเขียนละเหมือนเช่นคนคูณ อยากเขียนละเหมือนเช่นคนคูณ เรื่องเด็กอยากเรียนอยากรู้ อยากให้คุณครูมาช่วยแนะนำ จำคำเว้า จำคำเว้ากับโบราณได้บ่ พวกเด็กน้อยสร้างบ้านหัวล้านแต่งเมือง เมืองพ่อไม่มีหรอกนะ เมืองพ่อไม่มีหรอกนะ ทุกเทคาอยากรวยเหมือนกัน ความหวังมั่งมีทุกวัน ความหวังมั่งมีทุกวัน สาวๆต้องการอยากมีคู่ครอง ผัวความสดใส สวยใช้ไล่และเป็นคนรวย น่ารักและมีเงินด้วย น่ารักและมีเงินด้วย มีแฟนรวยและสวยสมปอง ของในบ้านของในบ้านเฮือนซานหล่น อันอยากมีเตียงมีตั่งพัสดุเสื้อผ้า เสื้อผ้าของใช้เครื่องสอยมีเรียบร้อยทุกอย่างเลย เฮือนอยากมีเกียนมีงัวรถลาควายลำ มีงานทำแล้วอย่าเป็นหัวหน้าเรื่องทองใส่ใจ อย่าเป็นนายหนังลารวยลำกว่าคนอยาก ว่าพวกเราความทุกข์หัวใจสีวิไลเลี้ยงลงเฮือนคนห้างขาย กายาเกียงกายาเกียงผิวพรรณผุดผ่องให้คนย่อยองยอขดังกองทั่วดิน หมดทุกสิ้นหมดทุกเส้นบ่มีสิ่งขาดส่วน มีดาวยงคันงามเท่าขนดาวแบง มีใบแดงน่าจะ 3,000 ล้าน พันละธนาคารทุกแห่ง พยากรณ์ห่อแบ่งไปไว้เมื่อตาย ไม่มาเมื่อยค่ะแม่ 2 ปีแล้วแต่บ่ได้ลำเนาะ ค่าโควิด ค่าทางมันนี่อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น แต่ว่าพี่เข็มเขาเจ้าคือจ่อยคักสิใหญ่ จ่อยย้อนโควิด <laughs> ก็ยังอ้วนขึ้นวะ เพราะว่าบ่ได้